รถยนต์ Aston Martin ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้คือการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างความหรูหรา ความเร็วและเทคโนโลยีระดับสูงที่สะท้อนเอกลักษณ์ของแบรนด์อังกฤษอันทรงพลังที่ไม่เคยหยุดพัฒนา เมื่อมองจากภายนอกสิ่งแรกที่สะดุดตาคือดีไซน์ที่สวยสง่าพร้อมเส้นสายโค้งมนที่ผ่านการออกแบบอย่างพิถีพิถัน ตัวถังได้รับการปรับปรุงให้มีความเพรียวบางมากขึ้น ลดแรงเสียดทานจากอากาศได้อย่างยอดเยี่ยม กระจังหน้าทรงเอกลักษณ์ของ Aston Martin ยังคงถูกเก็บไว้พร้อมปรับให้เข้ากับยุคสมัยใหม่มากขึ้นด้วยการใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมเกรดพิเศษ ทำให้รถมีน้ำหนักเบาแต่ยังคงความแข็งแรงไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบระบบไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Matrix อัจฉริยะที่สามารถปรับมุมส่องสว่างตามการเคลื่อนไหวของพวงมาลัยได้โดยอัตโนมัติ เพิ่มความปลอดภัยในขณะขับขี่ยามค่ำคืน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่พร้อมดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมบุคลิกความสปอร์ต และด้านท้ายรถยังคงความหรูหราด้วยไฟท้ายทรงโค้งที่สอดรับกับตัวถังได้อย่างลงตัว ท่อไอเสียคู่พร้อมระบบ Active Exhaust ที่สามารถปรับเสียงเครื่องยนต์ได้ตามโหมดการขับขี่ ทำให้เสียงคำรามของเครื่องยนต์ฟังดูเร้าใจยิ่งขึ้นนอด้านสมรรถนะ Aston Martin สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ วี แปด Twin Turbo ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตรที่พัฒนาใหม่ให้มีพละกำลังสูงสุดกว่า หกร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแรงบิดมหาศาลถึง แปดร้อย นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง สามจุดสอง วินาทีความเร็วสูงสุดทะลุ สามร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและนุ่มนวลระบบขับเคลื่อนล้อหลังช่วยให้ผู้ขับสัมผัสถึงความสนุกและความสมดุลขณะเข้าโค้ง Aston Martin ยังได้ติดตั้งระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Damping System ที่สามารถปรับความแข็งของช่วงล่างได้อัตโนมัติตามสภาพถนน ช่วยให้รถสามารถขับได้ทั้งแบบนุ่มนวลในเมืองและแน่นหนึบในสนามแข่ง นอกจากนี้ยังมาพร้อมโหมดการขับขี่หลากหลาย เช่น จี ที Sport Sport บวก และ Track Mode ที่ให้ผู้ขับเลือกปรับตามสไตล์ของตัวเอง เสียงเครื่องยนต์เมื่อเปลี่ยนโหมดก็แตกต่างกันทำให้ทุกครั้งที่ขับรู้สึกถึงพลังและเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Aston Martin ภายในห้องโดยสารของ Aston Martin สองพันยี่สิบหก นั้นเป็นอีกหนึ่งจุดที่สะท้อนถึงความหรูหราเหนือระดับ วัสดุทุกชิ้นถูกเลือกมาอย่างพิถีพิถัน เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพสูงจากอิตาลี พร้อมการเดินตะเข็บแบบ handcrafted ที่บ่งบอกถึงงานฝีมือระดับพรีเมียม พวงมาลัยหุ้มหนังอัลกันตาราเพิ่มสัมผัสในการขับที่มั่นใจและสบายมือ แผงคอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้เรียบหรูทันสมัยและใช้งานง่าย จอแสดงผลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบช่วยให้ผู้ขับเห็นข้อมูลการขับขี่ได้ชัดเจน ส่วนจอ Infotainment ขนาด สิบจุดห้า นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงจาก Bang and Olufsen รอบทิศทางให้คุณภาพเสียงที่สมจริง เหมือนอยู่ในห้องคอนเสิร์ตระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone พร้อมฟังก์ชันกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า เพิ่มความสะดวกสบายและสุขอนามัยภายในห้องโดยสารได้อย่างสมบูรณ์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง Aston Martin ก็ไม่ลืมใส่ใจในรายละเอียดเช่นกัน พื้นที่วางขากว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อน และวัสดุภายในทุกจุดให้ความรู้สึกหรูหราเทียบเท่ารถซีดานระดับสูง ระบบไฟภายในแบบ Ambient Light ที่ปรับได้หลายเฉดสีช่วยสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นส่วนตัวในทุกการเดินทางในด้านความปลอดภัย Aston Martin สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขั้นสูง เช่นระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัจฉริยะ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และระบบตรวจจับจุดอับสายตา ซึ่งทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันเพื่อให้ผู้ขับมั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ส่วนราคาคาดการณ์ของ Aston Martin สองพันยี่สิบหก จะเริ่มต้นที่ประมาณ สิบสอง ล้านถึง สิบหก ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือก ซึ่งถือเป็นราคาที่เหมาะสมกับมาตรฐานของรถซูเปอร์คาร์หรูระดับโลก เมื่อเทียบกับสมรรถนะเทคโนโลยีและวัสดุระดับพรีเมียมที่ให้มา Aston Martin สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่เพียงแค่รถยนต์แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหรา ความเร็วและศิลปะในการออกแบบอย่างแท้จริง ทุกองค์ประกอบตั้งแต่ภายนอกจนถึงภายในสะท้อนถึงความประณีตในแบบฉบับของอังกฤษ หากคุณคือผู้ที่รักในความเร็วความสง่างามและความแตกต่างรถรุ่นนี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับปี สองพันยี่สิบหก และอาจกลายเป็นหนึ่งในตำนานใหม่ของโลกยานยนต์ที่แฟนๆ Aston Martin ทั่วโลกรอคอยอย่างแท้จริง